ทัดดาว นึกแจ้งแยกทางฮิตาชิ ริวาเล หลังร่วมงานหนึ่งฤดูกาล ฮิตาชิ เอสติโม ริวาเล ทีมในศึกวอลเลย์บอลหญิงวีลีก ดิวิชั่นหนึ่ง ในประเทศญี่ปุ่น ประกาศแยกทางกับแนนทัดดาว นึกแจ้ง ลูกยางสาวชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากร่วมงานกันมาหนึ่งฤดูกาล โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ในประกาศข่าวดังกล่าวระบุว่า เราขอขอบคุณแฟนคลับของฮิตาชิ เอสติโม ริวาเล สำหรับการสนับสนุนอันอบอุ่น เราขอแจ้งให้ทราบว่าทัดดาว นึกแจ้งจะออกจากสโมสรของเรา นอกจากนี้นักตบลูกยางสาวชาวไทยยังได้ส่งข้อความถึงแฟนๆ หลังการอำลาดังกล่าว โดยกล่าวว่า ขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนของทุกๆคน เป็นวันที่สนุกมากที่ได้เล่นกับผู้เล่นทุกคน อยากจะขอบคุณสตาฟทุกคนที่ให้คำแนะนำ จะนำประสบการณ์นี้เพื่อไปเล่นวอลเลย์บอลต่อไปอย่างแข็งแกร่งและสนุกสนาน รู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ยอดเยี่ยมทุกคน และการสนับสนุนของคุณก็มีพลังมาก ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกันมาอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ